วิธีการใช้มือถือสมัครเป็นสมาชิกธนาคารเวลาในระบบเว็บแอปของสสสนะครับ ขั้นแรกก็ให้กดคลิกที่ลิงก์ที่ผมได้ทิ้งไว้ให้ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าแบบนี้นะครับ ให้คลิกตรงเข้าสู่ระบบไทยทำแบงค์นะครับ กดเข้ามาแล้วมาคลิกตรงสมัครสมาชิก ตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิก กดเข้าไปครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเงื่อนไขในการสมัครสมาชิก ให้ท่านอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ยาวครับ เสร็จแล้วก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ว่าเราอ่านเรียบร้อยแล้ว ยอมรับหรือไม่ยอมรับกรณีนี้เราก็คือยอมรับก็คือเข้าสู่การสมัครสมาชิกนะครับ ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะมาสเต็ปที่สองนะครับ แล้วก็ให้เลือกนะครับ เครือข่ายธนาคารเวลาตรงนี้นะครับ เครือข่ายธนาคารเวลานะครับ ให้เลือกเป็นธนาคารเวลาเพื่อนพลังอาสานะครับ จิ้มกันครับ เสร็จแล้วเราก็กดเลือกรูปนะครับ รูปของเราที่อยู่ในเครื่องนะครับ ผมเลือกรูปแล้วนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าเลือกเนี่ยขนาดรูป สิบ เมกรายละเอียดประมาณนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ให้กดต่อไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะมาหน้าต่อไปนะครับ ก็เป็นหน้าที่กรอกชื่อนะครับ ผมเคยสมัครเข้าไปในระบบเว็บแอปของธนาคารเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจึงไม่สามารถที่จะสมัครซ้ำได้ ก็เลยจะต้องจำลองหน้าจอด้วยการแคปหน้าจอแบบนี้นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ถึงตรงนี้ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานครับ ชื่อผู้ใช้งานหมายถึงชื่อที่เราจะต้องการให้ปรากฏอยู่ในระบบเว็บแอปนะครับ ชื่อจริงของเราก็ได้ชื่อเดียวนะครับ ใส่เข้าไปไม่ต้องมีนามสกุลนะครับ รหัสผ่านเพื่อเข้าระบบเราใช้รหัสอะไรที่จำได้ง่ายๆนะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เป็นคำนำหน้า คำนำหน้าอะไรก็ใส่เข้าไป นายนางนางสาว เด็กชายเด็กหญิง ชื่อจริงและนามสกุล อันที่เป็นดอกจันสีแดงคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องกรอกเข้าไปในระบบ ก็แปลว่าชื่อจริงและนามสกุลตามบัตรประชาชนต้องกรอก ชื่อเล่นต้องกรอกนะครับ เพศต้องระบุนะครับ วันเดือนปีเกิดต้องใส่ตามบัตรประชาชน พอใส่แล้วระบบจะคำนวณอายุให้ ถัดจากนั้นก็เป็นหมายเลข ประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักกรอกเข้าไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า ข้อมูลนี้จะถูกเก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของภาครัฐ คือ สวทช นะครับ ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไป เชื้อชาติสัญชาติศาสนาไม่มีดอกจันไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ สถานภาพสมรสมีดอกจันจำเป็นต้องระบุนะครับ นอกจากนั้น เห็นไหมครับ การศึกษาอาชีพน้ำหนักส่วนสูง โทรศัพท์บ้าน ไม่มีดอกจันไม่ต้องกรอก แต่ว่าโทรศัพท์มือถือมีดอกจันสีแดงจำเป็นต้องระบุเอาไว้ติดต่อกันนะครับ ซึ่งก็ต้องใส่ไม่มีขีดนะครับ สิบ หลักไม่จำเป็นต้องมีขีดใส่ต่อกันไปเลย ศูนย์ แปด เจ็ด อะไรก็ว่ากันไป อีเมลไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่า ไลน์ เนี่ยแนะนำว่าควรจะใส่นะครับ จะได้เอาไว้ติดต่อกันนะครับ สมาชิกเขาจะได้มาติดต่อได้ หรือนายธนาคารผู้ที่คอยดูข้อมูลตรงนี้เขาก็จะได้รู้ว่าต้องติดต่อเราตรงไหนกรณีต้องการความช่วยเหลือ ข้อมูลที่พักอาศัย ที่อยู่ปัจจุบันอะไรจำเป็นต้องใส่ จังหวัดอะไร เขต อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์กรอกให้ครบถ้วน ด้านล่างจะเห็น ปุ่มสีเขียว คำว่าต่อไป เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็จิ้มลงไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญ มันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เยอะแยะเลย เราก็ค่อยๆกรอกไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลอีกเหมือนกัน กรอกแล้วเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา พอเราเป็นสมาชิกแล้ว เราไม่อยากทำเรื่องซ่อมแซมบ้านแล้ว เราก็มาติ๊กออก หรือเราไปเรียนอะไรรู้เพิ่มเติม เรานวดเป็นแล้วเรามาติ๊กเพิ่มได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น กรอก เท่าที่เราอยากจะกรอก โดยการจิ้มติ๊กเข้าไปครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่าสมัครสมาชิก ก็จิ้มตรงนี้ครับ พอจิ้มสมัครสมาชิก มันจะมาสู่หน้าที่ระบุว่าเสร็จสิ้น ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นตามขั้นตอนการสมัครสมาชิก พอกรอกเสร็จเสร็จสิ้นให้รอครับ เพื่อที่ว่านายธนาคารเขาจะต้องมากด approve กดตอบรับว่ามีคนสมัครเข้าธนาคารนะครับ ในครั้งต่อไปพอเวลาเราจะเข้ามา สู่ระบบเว็บแอปเพื่อเข้าไปสู่ภายในระบบเว็บแอปธนาคารเวลา เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่กรอกชื่อที่เรากรอกไปตรงนี้กับ password ที่เราเคยกรอกไว้ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปแล้ว เราก็จะเข้าไปสู่ระบบ เพื่อไปดูได้ว่ามีใครขอความช่วยเหลือไหมสำหรับการเข้าไปใช้ระบบคลิปถัดไปผมจะมาแนะนำ ถ้ามีปัญหาข้อสงสัยสอบถามได้ตลอดเวลา ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ